นะครับครูก็กลับมาสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับนะเดี๋ยวก็จะได้หยุดไปพักผ่อนกัน2วันนะครับทีนี้ก่อนจะไปหยุดพักผ่อนกัน2วันนะครับก็มีความรู้มานำเสนอให้ถือว่าเป็นอะไรนะ case study เป็นกรณีศึกษาไป เพราะว่า ก็เคยมีท่านผู้ชมก็ถามครูเรื่องประมาณนี้อยู่ แล้วก็ในหลักสูตรรอบค่ำรุ่นนี้ ก็เรียนเรื่องไฟฟ้าจักรยานยนต์ด้วย เป็นระบบไฟฟ้าในรถมอเตอร์ไซค์นะครับไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า รถคันนี้เป็นรถ Yamaha Spark 135i ซึ่งรถคันนี้เวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจเนี่ยไฟหน้าจะติดเลย ไฟท้ายหรือไฟหรี่จะติดเลยเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าระบบไฟมันสมบูรณ์เนี่ยนะครับเวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยไฟเบรกมันก็จะ ติดด้วย ครูก็จำลองสถานการณ์มาว่าสมมุติเนี่ยคือรถของผู้ชมท่านหนึ่งซึ่งปกติเปิดสวิตช์กุญแจไฟท้ายหรือไฟหรี่คือติด บีบเบรกหน้าเหยียบเบรกหลังก็ทำไมครับติด นะฮะ แต่ตอนเนี้ยมันไม่ติด เพื่อจำลองสถานการณ์นะเดี๋ยวครูจะไปดูนะเดี๋ยวจะให้สมศักดิ์เขาเปิดสวิตช์กุญแจ มาดูก่อนปุ๊บ คันนี้ไม่มีสวิตช์นะตอนที่เขาเอารถมาไม่มีคือครูทำสวิตช์ป๊อกแป๊กอย่างนี้นะอ้าวเปิดสวิตช์ป๊อกแป๊ก นี่เห็นไหมครับ หลอดอะไรนะหลอด Engine Check หลอดเกียร์ว่างหลอดไฟเตือนอุณหภูมิติดท่านเห็นไหมฮะไฟหน้าติดนะสมศักดิ์ปิดสวิตช์กุญแจใหม่ ดับนะทีนี้เดี๋ยวครูให้สมศักดิ์เปิดใหม่ท่านผู้ชมดูตรงหน้าปัด1 2 3ติดใช่ป่ะครับแสดงว่าแบตเตอรี่มีไฟไหม
มีไฟอยู่ครับ
มีไฟสวิตช์กุญแจเสียไหม
ไม่เสีย
ไม่เสียนะแต่อย่างที่ครูแจ้งและครูอธิบายไปว่า ไอ้คันเนี้ย พอเราเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บไฟท้ายต้องทำไมครับต้องติด
ต้องติด
แล้วนี่มันติดไหมครับ
ไม่ติด
ไม่ติด สมศักดิ์เหยียบเบรกให้ครูเหยียบด้วยแรงปกตินะลูกศิษย์เหยียบเบรกแล้วนะครับเหยียบเบรกหลัง ไฟเบรกติดไหมครับท่านผู้ชม ไม่ติด ทีนี้ถ้าเกิดในกรณีเจอแบบนี้สมศักดิ์ปิดสวิตช์ก่อน นะ สมมุตินะ ครูเนี่ยนะครับก็พอมีความรู้แต่ว่าชอบไปให้คำแนะนำคนอื่นเขาเอ้ย หลอดไฟเบรกหลอดไฟท้ายขาดก็ทำไมครับ ไปซื้อมาเปลี่ยนก็หายแล้ว คือหลักๆใครก็ตอบอย่างนี้ใช่ป่ะครับเอาสมศักดิ์ไปอยู่ฝั่งนู้น หลักๆใครก็ต้องตอบอย่างนี้ใช่ไหมครับก็มันไม่ติดไงก็ต้องสันนิษฐานในเบื้องต้นว่าหลอดไฟมันขาด อ่ะ พอหลอดไฟมันขาดปุ๊บเวลาเราจะเปลี่ยนหลอดไฟท้ายไฟเบรกเนี่ยบางรุ่นก็จะมีสกรูยึดใช่ไหมครับ
ครับ
คลายสกรูแล้วก็ทำไมครับเอาฝาครอบเลนไฟท้ายไฟเบรกออก แต่บางรุ่นเนี่ยเขาจะทำเหมือนพวกรถยนต์รถกระบะคือคุณทำไมครับเปิดเบาะ ไม่ต้องเปิดฝาครอบตัวนี้นะครับแล้วก็เอามือล้วงใช่ไหมครับไปด้านหลังมันก็จะเป็นขั้วสายไฟ แต่คันสปาร์คคันเนี้ยต้องคลายสกรู2ตัว เมื่อกี้คลายสกรูสมศักดิ์เสร็จกว่าจะแงะออกมาได้ค่อนข้างแน่นนะ ฮะค่อนข้างแน่น นะครับก็จัดการถอดเสร็จจริงๆมันจะมีฝาอีกอันนึงเป็นฝาใส ทีนี้ครูขอฝาสีแดงเนี่ยเลนสีแดงมาครอบจำลองสถานการณ์ว่าอ่ะคลายสกรู2ตัวออกอ่ะช่วยครูคลายฝั่งนู้นหน่อย คลายจริงๆใช้มือหมุนได้ไหมครับ ไม่ได้นะต้องใช้ไขควง4แฉกอ่ะดูเราคลายเสร็จเอาเลนออกมา อ่ะ พอเราเลนออกมาเสร็จปุ๊บ อันนี้มันเป็นหลอดรุ่นเก่าเป็นหลอดไส้มันจะมีเขี้ยว
ครับ
เราก็ทำไมครับครูก็เคยบอกสำหรับท่านที่สนใจอยากจะซ่อม ก็คุณก็หาผ้าแห้งสะอาดหน่อยมาทำไมครับมาลองมาจับเผื่อหลอดมันทำไมครับแตก แต่ถ้าเกิดคิดว่านิ้วหนังตัวเองด้านแล้วไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรก็ จับ กดบิดซ้าย นะจับหลอดกดบิดซ้ายมันก็จะหลุดจากขั้วหรือเขี้ยวแล้วก็ทำไมครับดึงหลอดออกมา อ่ะสมศักดิ์ถอดให้ครูหน่อย ทีนี้อันนี้คือครูก็ไม่ได้แซะหรือแขวะนะครับเพราะเราก็เห็นกันอยู่ทั่วๆไป ถ้าคนที่เขาไม่มีเครื่องมืออะไรเลยในการตรวจสอบ แล้วเขาก็คิดว่าไอ้หลอดเนี่ยราคาแค่หลัก10 บาทเขาว่าทำไมครับ มาส่องดูใช่ป่ะครับครูบอกว่าบางทีเนี่ยมันไม่ได้ขาดที่ไส้ มันขาดอยู่ในส่วนที่ตาเรามองไม่เห็น มันก็จะต้องทำไมครับใช้มัลติมิเตอร์ตรวจสอบ นะถ้าที่โรงเรียนคือครูจะสอนลูกศิษย์สอนนักศึกษาครูอย่างนี้ ถึงมันจะแค่ไม่กี่บาทถ้ามีเครื่องมือให้ตรวจสอบก่อนอ่ะเดี๋ยวครูก็จะมาทำหน้าที่นะครับเป็นตากล้องครูจะสมศักดิ์ถือหลอดนี้ไว้ ป๊าบ อันนี้เป็นมิเตอร์ของเทียบนะครับ อันนี้ของเทียบ เวลาไม่ได้ใช้งานเดี๋ยวครูขอขยับมิเตอร์ให้ท่านผู้ชมเห็นมาอย่างนี้ก่อนปุ๊บ ก็จะอยู่ที่ตำแหน่ง AC
ครับ
1000 ทีเนี้ยเราต้องการจะเช็คว่าไส้หลอดมันขาดหรือไม่ขาดปรับมิเตอร์ไปที่อะไรครับ
Buzzer ครับ
อ้าวสมศักดิ์ปรับเลย เสร็จแล้วทำอะไรต่อครับ
เช็คก่อนครับว่ามีสัญญาณเสียงไหม
เห็นไหมนี่เราลูกศิษย์ครูเรียนแล้วจำได้อย่างนี้ไหมเขาว่า test เครื่องดังไหม
ดังครับ
มิเตอร์เสียไหมครับ
ไม่เสีย
ไม่เสียจากนั้นเราจะเช็คว่าหลอดไฟเนี่ยมันขาดหรือมันไม่ขาด
ครับ ขาดครับ ขาด
เราใช้สายใดสายหนึ่งของมัลติมิเตอร์จับไปที่กาวที่หลอดเห็นไหม
ครับ
นี่ลูกศิษย์ใช้สีดำจับ ปลายสายสีแดงก็ไปแตะที่ขั้
ที่ขั้วครับ
วแรกดังไหมครับ
ไม่ดังครับ
อ้าวขั้วที่สอง
ไม่ดังครับ
แสดงว่าหลอดทำไมครับ
ขาด
กี่ไส้
สอง
สองไส้
ครับ
วิเป็นเหมือนที่เราทำไมเลยครับ
สันนิษฐาน
สันนิษฐานเลยเรานี่เก่งนะใช่ไหมครับโอ้ยเดาแม่นเหมือนกัน จากนั้นเราก็บึ่งไปเลยครับไปที่ร้านขายอะไรรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้รถยนต์ก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ไปซื้อหลอด12โวลต์2ไส้มานี่หลอดนี้นะอ้าว อันนี้หลอดใหม่ เดี๋ยวครูถือหลอดนี่คือหลอดเก่านะนี่หลอดเก่าอันนี้ที่ครูถือทีนี้เราได้หลอดใหม่มาละเพื่อความสบายใจก่อนทำไมครับ
ครับ ก็เช็ค
อ้าวเช็ค
ก่อนครับ ติดครับ ติดครับ
ติดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราก็เอาหลอดใหม่ทำไมครับ
ใส่คืน
อ้าวใส่กลับตอนใส่ต้องดูเขี้ยวนะ
ครับ
ฮะไอ้เขี้ยวเนี้ยอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวครูจะให้ลูกศิษย์ใส่ครูจะเป็นตากล้อง
โทษครับ ครับ ใส่เสร็จแล้วครับ
ใส่เสร็จแล้วใช่ไหมครับครูก็บอกแล้วว่าถ้านั่นคือควรจะใช้ผ้าแห้งสะอาด
ครับ
หรือกระดาษทิชชู่ทำไมครับ
เช็ด
เช็ดเดี๋ยวครูมีกระดาษทิชชู่เหลืออยู่หน่อยนึง นี่ขอจากพี่ปุ้ยมา
ครับ
เพราะว่ามือเรานิ้วเราจะมีคราบเหงื่อคราบไขมันอยู่นะครับเราไม่ได้อนามัยกับหลอดไฟนะครับ สมมติว่าเราเช็ดสะอาดเสร็จเรียบร้อยเราก็ ทำไมครับ
ออกคืนครับ
อ้าว จริงๆเราจะเทสก่อนก็ได้นะแต่เดี๋ยวมันจ้าใช่ไหมมันจ้ามันแสบตาเดี๋ยวครูจะให้สมศักดิ์เขาเอาเลนเนี่ยไปใส่บังไว้ก่อนหน่อยนึง
ครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมเอ่ยครูเอ่ยเวลาเหยียบเบรกมันติดแล้วมันจ้ามันแสบตานะครับ คร่าวๆปึ๊บสมมุตินะเราใจร้อนเราใส่เสร็จเรียบร้อยขันแน่นเรียบร้อยเลยนะเดี๋ยวครูจะขยับตัวถอยมาหน่อยนึงให้เห็นภาพมุมกว้างว่าไปเปิดสวิตช์กุญแจครับ อ้าวนี่ไงไฟท้ายติดแล้วใช่ป่ะครับใช่เลยเหมือนที่เราสันนิษฐานเลยใช่เปล่าแต่ทีนี้ ครูจะถอยมาอีก สมศักดิ์เหยียบเบรกสิครับ ไฟเบรกติดไหมครับ เหยียบปกติครับไฟเบรกติดไหมครับอย่าเหยียบแรงเหยียบปกติก่อนครับ อันนั้นคุณเหยียบเต็มที่เอาเหยียบปกติครับเราเหยียบลงไปเนี่ย แล้วไฟเบรกมันไม่ติด
ครับ
ใช่ป่ะครับลองบีบเบรกหน้าปกติดิ เบรกหน้าบีบปกติมันติดแต่เหยียบเบรกหลังปกติมันไม่ติด แสดงว่าไอ้ไส้หลอดก็ไม่ได้ขาดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ปัญหาตอนนี้คือเราเหยียบเบรกหลังแล้วมัน ไม่ติด ปิดสวิตช์กุญแจก่อนเดี๋ยวแบตหมด ครูขอมาข้างหน้านะครับ ทีแรกตอนเราถอดออกมา แล้วเราเช็คด้วยเครื่องมือแล้วไปอยู่ฝั่งนู้นเลยครับ ปรากฏว่าไส้หลอดขาดกี่ไส้ครับ
ขาดสองไส้
สองไส้ก็เหมือนที่เราสันนิษฐานใช่ไหมครับขาดสองไส้ แล้วเราก็วิ่งไปซื้อหลอดมาใหม่แล้วก่อนใส่เรามีมัลติมิเตอร์เราก็เช็คละไอ้หลอดที่ซื้อมาใหม่สองไส้
ใช้ได้
ใช้ได้ผ่านไม่ได้มีปัญหาอะไร พอเราใส่กลับเข้าไปเปิดสวิตช์กุญแจ ไฟท้าย ติด แต่เหยียบเบรกหลังเหยียบเบรกเท้า ไม่ติด เหยียบบีบเบรกหน้า
ติด
ติดแสดงว่าตอนนี้ปัญหาก็จะอยู่ที่ สวิตช์เบรกหลัง ปัญหาอยู่ที่สวิตช์เบรกหลังมีอะไรคือ1นะครับ1สายไฟกับจุดบัตรกลี ที่มันจะจ่ายไปที่สวิตช์เบรกหลัง ขาดหลุดก็เลยไม่มีไฟจ่ายไปที่สวิตช์เบรกหลัง 2หน้า contact หรือสะพานไฟสวิตช์เบรกหลังมันทำไมครับ มันเสียมันสกปรกมันชำรุด ก็คือเป็นที่ตัวสวิตช์เลยง่ายๆ 3สายที่ออกจากสวิตช์เบรกหลัง ที่จะจ่ายไฟมาที่หลอดไฟเบรกอาจจะทำไมครับขาดหลุด โดยส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะคิดแค่3ข้อนี้ใช่ป่ะครับ สายไฟเข้าสวิตช์ขาด สวิตช์เสีย แล้วก็สายออกจากสวิตช์จะจ่ายไฟมาที่หลอดมันขาด แล้วถ้าเกิดในกรณีเราไม่รู้วงจรการทำงานของมันล่ะ เราไม่รู้รหัสสีสายไฟ แล้วเราก็ไม่มีมัลติมิเตอร์ อุปกรณ์เช็คไฟพื้นฐานท่านผู้ชมไม่มีเลย ทีนี้ท่านผู้ชมจะทำยังไงล่ะครับ ก็ไม่มีความรู้แล้วสันนิษฐานว่ามันเป็นที่หลอด แล้วไปซื้อหลอดใหม่มาแต่ใส่แล้วมันติดแค่หนึ่งแต่บีบเบรกหน้าไฟเบรกมันติด ให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับมาดูที่ตรงสวิตช์ไฟเบรกก่อนตรงเนี้ย ครูเคยทำคลิปให้ดูไปกับรถเวฟหรือรถใครสักคันหนึ่งเนี่ยแหละที่เจ้าของเนี่ยเขาไปซื้อหลอดมาเปลี่ยนแล้วมันก็ไม่ติดเหมือนเดิม นะเขาก็คิดว่าสวิตช์สต็อปเบรกหลังเขาเสียแต่เขายังไม่อยากจะเสียตังค์เขาเลยขับรถมาให้ครูดูก่อนว่าทำไมเหยียบเบรกหลังแล้วมันไม่ติด ก็จากการตรวจสอบคือสวิตช์เบรกหลังมันโดนปรับไว้ผิด เดี๋ยวครูพามาดูนะครับ สักครู่นะเดี๋ยวครูขออนุญาตปรับขาตั้งกล้องลงนะครับกระเทือนนิดนึง นะถ้าเราทำเองได้นะครับก็ดีนะครับก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไป นี่ อันนี้คือตัวสวิตช์สต็อปเบรกหลัง นะฮะการทำงานของเขาคืออย่างไร นะครับอันนี้เรารู้อยู่แล้วอันนี้คืออะไรครับขาเบรก
ครับ
พอเวลาเราเหยียบเบรกกลไกจะเป็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะลงอย่างนี้ใช่ป่ะครับเนี่ยลงอย่างนี้ ทีนี้พอเราเหยียบเบรกปุ๊บไอ้ขาเบรกจะไปดึงอะไรครับท่านผู้ชมดูสปริงประกอบไปไงฮะ ไอ้ขาตรงนี้ก็จะต้องไปดึงใช่ป่ะครับไปดึงตัวสวิตช์สต็อปเบรก
ครับ
ถ้ามันปกติสปริงตัวเนี้ยก็จะไปดึงให้สะพานไฟเนี่ยไปเชื่อมต่อกับสายสองเส้น
ครับ
แล้วถึงจะต่อวงจรไปที่หลอดไฟเบรก
ไฟท้าย
แล้วทีเนี้ยเราดูนะครับเห็นไหมเนี่ยมันทำงานไหม
ไม่
มันไม่ทำงาน ถ้าในกรณีเราตรวจสอบแล้วมันไม่ทำงานให้เราลองปรับดูก่อน เราลองปรับ เนื่องจากว่าสวิตช์ตัวเนี้ย มันอยู่ข้างล่าง มันก็จะเจอน้ำฝุ่นผงสิ่งสกปรก เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ดีๆไปปรับเนี่ยมันจะหมุนไปทั้งตัว ครูก็จะแนะนำว่าให้ท่านเนี่ยเอาสเปรย์อเนกประสงค์เนี่ยมาฉีดก่อน แล้วมันจะได้ลื่นมันจะได้หมุนง่าย นะฮะ เวลาเราเหยียบเบรกแล้วสปริงเนี่ยมันดึงแล้วเนี่ยตัวหน้าคอนแทคมันไม่ยอมทำงาน ครูก็จะถามเราว่า แล้วเราจะต้องปรับไอ้ตัวเนี้ย ตัวน็อตปรับตัวเนี้ยเป็นน็อตพลาสติกเนี่ย เราจะขันเข้า หรือคลายออก ถ้าเราขันเข้าสวิตช์ตัวนี้จะสูงขึ้น แต่ถ้าเกิดเราคลายสวิตช์ตัวนี้จะต่ำลง ตอนเนี้ยเนี่ยมันไม่ทำงานเห็นไหมครับมันไม่ขยับเลย การแก้ปัญหาก็คือทำไมครับขันเข้า นะขันเข้าพอขันเข้าเดี๋ยวเราดูนะครับสวิตช์ตัวนี้จะทำไมครับขยับสูงขึ้นนะครูก็เอาประแจมาเบอร์17ขันเข้านี่ขัน เห็นไหมถ้าเกิดเราเอาสเปรย์อเนกประสงค์ฉีดไว้เนี่ย มันจะหมุนอย่างนี้ได้แต่บางคนเนี่ยไม่มีสเปรย์มันหมุนไม่ได้ พวกทำไมครับหมุนทั้งตัวเลยพอหมุนทั้งตัวไอ้สายสวิตช์ไฟเบรกคุณทำไมครับ
ค่ะ
ขาด กูก็หมุนเข้า เดี๋ยวเอาครูเอาแค่นี้ก่อนนะประมาณนี้ พอครูหมุนเข้าไปสักระดับนี้เสร็จปุ๊บให้เราลองทำไมครับเหยียบเบรก นะเหยียบเบรก เดี๋ยวครูไปที่ตรงแป้นเบรกขาเบรก นี่นะเหยียบเบรก แล้วครูก็บอกว่าโดยมาตรฐานทั่วๆไปเนี่ยไอ้แป้นเบรกเนี่ยถ้ารถของคุณอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ เวลาเราปรับระยะฟรีเบรกเนี่ยมันควรจะมีระยะฟรีอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ครับ1 นิ้ว
ครับ
ตอนนี้นิ้วคุณอยู่ตรงนี้นะแล้วครูลองเหยียบเบรก อันนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะประมาณนี้นะประมาณนี้นี่มีระยะฟรีอยู่1 นิ้ว พอมีระยะฟรีอยู่1 นิ้วเสร็จปุ๊บเราปรับตัวสวิตช์ stop เบรกแล้ว ครูจะย้ายกล้องกลับมาทางด้านหลัง เดี๋ยวนะครับ ปึ๊บอ้าวสมศักดิ์ลองเหยียบเบรกสิครับเปิดสวิตช์แจเหยียบเบรก เหยียบแล้วก็ปล่อย เราต้องไปออกแรงกดเยอะเหมือนเดิมไหมครับ
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องนั่นหมายความว่าระยะฟรี1 นิ้วก็ได้แล้ว แล้วตอนนี้หลอดไฟเบรกทำไมด้วยครับ ติดด้วย
ครับ
แสดงว่าปัญหาก่อนหน้านี้มันเกิดจากสวิตช์ไฟเบรกเนี่ยอาจจะมีใครใช่ไหมที่ไม่รู้ไม่เข้าใจไปทำไมครับไปปรับมันลง ดูอีกทีหนึ่งนะครับ off ก่อนครับ off สวิตช์ on สวิตช์ ไฟท้ายติดนะเฉพาะรุ่นนี้นะไฟเบรกยังไม่ติดนะทีนี้ เหยียบเบรกหลังด้วยแรงปกติ พอบีบเบรกหน้า เบรกหน้าก็ติดเป็นปกติ นะก็จะมีประมาณนี้นะครับเก็บเอาไว้เป็นความรู้ เพราะว่าบางคนเนี่ยไปทำเองคือครูก็บอกว่าปิดสวิตช์เลยครับครูก็ชื่นชมท่านนะครับที่ท่านใฝ่เรียนรู้ อยากจะลงมือทำเอง แต่พอเวลาทำแล้วเนี่ยบางครั้งเครื่องมืออุปกรณ์ท่านไม่พร้อม ความเข้าใจอย่างแท้จริงท่านไม่มี พอติดปัญหาปุ๊บท่านก็จะทำไมครับถามบางทีครูก็ไม่เห็นเหตุการณ์ บางทีท่านถามมาอย่างที่ครูบอกคือครูมาอ่านแล้วครูต้องมานั่งตีมานั่งแปลความว่า ถามมาเนี่ยถามอะไรปัญหาเป็นอย่างไรถ้าไม่เข้าใจบางทีครูก็ไม่ตอบแต่ถ้าเกิดเข้าใจก็จะหาโอกาสมาทำคลิปให้เห็นแบบนี้ชัดเจนกว่าไหมครับ สมศักดิ์นั่งยองๆไว้ข้างๆมันจะชัดเจนกว่าใช่ไหมครับทำแบบนี้ท่านก็จะเห็นว่าครูไปปรับตรงไหนอย่างไร นะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดในกรณีเราปรับแล้วเนี่ยแล้วมันยังไม่ติดอีก นะ ก็แสดงว่าอาจจะเป็นที่อะไรครับ ไปที่สายเข้าสวิตช์ ตัว สวิตช์แล้วก็สายออกจากสวิตช์ก็ต้องทำไมต่อครับ ต้องตรวจสอบ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับครูก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ